มีเหตุผลใช้เหตุใช้ผลคุยกันพี่รันว่ามันจะโอเคอยู่ยุติครับยุติครับ ยุติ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 ยังอยู่ยังอยู่นะคะ นะขอบพระคุณมากจ้ะที่ยังอยู่นะจ๊ะน้องจ๋าพี่ยุพินขอบพระคุณมากค่ะนะคะชั่วโมงเดียวนะคะอีกชั่วโมง10 นาทีก็ลงแล้วนะคะเอาแค่นี้ละค่ะนะคะเอาเพราะมันสร้างรายได้บ่ได้นะคะสร้างรายได้บ่ได้นี่ก็ได้ได้นะคะถ้าเกิดมันสั่งได้ใดก็จะได้ได้นะคะนั่นเนี่ย ไม่เป็นไรนะคะขอบพระคุณทุกกำลังใจที่เขามาให้กำลังใจพี่รันนะคะทุกไลค์ทุกแชร์เลยนะคะก็ ฝากเจ๊โอ Channel ด้วยนะคะแม่เชฟด้วยแม่เชฟไม่มีช่องเนาะแม่เชฟเนาะแม่เชฟไม่มีช่องนะแม่เชฟ ขอบคุณนะคะผมนอนนาครับ <laughs> อยู่เป็นค่ะเขาเรียกน้องธนันนะคะอยู่นาอยู่เป็นค่ะ นะคะอยู่นาอยู่เป็นอยู่แบบไม่เดือดร้อนคนอื่นนะคะอย่าเอาเรื่องเดือดร้อนใส่เรานะคะอย่าหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวเองนะจ้าน้องธนันนะคะอยู่ก็ต้องอยู่ให้เป็นนะคะอยู่ให้เป็นแล้วก็จะได้อยู่ได้ตลอดรอดฝั่งนะคะน้องธนัน รักนะ รักนะคะถึงเตือนน้องบอกน้องนะคะ ขอบคุณนะคนขายสุ่มที่ยังอยู่นะคะเขาเรียกว่าคนอยู่เป็นนะดูน้องสุเทพเห็นไหมสุเทพน้องสุเทพทองคำเห็นไหมคะเขาอยู่เป็นค่ะเขาอยู่เป็นนะคะเขาอยู่เป็น แต่อย่าโอยนะอย่าโอยนะคะอย่าโอยนะคะมันไม่ได้หรอกค่ะคนเราต้องมีนะคะต้องมีการติเตือนกันบ้างพี่รันว่ามัน มีเหตุมีต้นเหตุก็ต้องมีปลายเหตุนะคะไม่มีปลายเหตุไอ้ปลายเหตุอะถ้ามีปลายเหตุแล้วไม่มีต้นเหตุมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะมันต้องมีต้นเหตุนะคะมันต้องมีต้นเหตุมันถึงมีปลายเหตุนะคะขอบพระคุณมากค่ะบายครับพี่รานขอบพระคุณมากค่ะเด็กป .6 นะคะไม่รู้ว่าเด็กป .6 นี่เป็นเด็กหรือเปล่านะคะขอบพระคุณมากนะคะเดี๋ยวเจอกันคืนนี้5 ทุ่มเหมือนเดิมนะคะเด็กป .6 นะคะขอบคุณมากที่เข้ามากำลังใจพี่รันนะคะเพราะมันจะครบชั่วโมงแล้วเนาะแล้วก็พี่คนขายสุ่มขอโทษพี่รันด้วยนะคะเขียนผิดไม่เป็นไรค่ะเจ๊โอพี่รันก็อ่านผิดประจำละค่ะ เนยออสตอรี่ขึ้นก็ไปให้กำลังใจด้วยนะคะคนขายสุ่มแฟมิลี่ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะคะพี่ยุพินเคสตันนะคะหยุดนะคะหยุดไลฟ์สดสวดมนต์เลยนะคะสวดมนต์หยุดไลฟ์สดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเอาเราก่อนนอนเราสวดมนต์ของเราแล้วก็อธิษฐานนะคะให้มหามุนีเทพขึ้นไลฟ์นะคะตอนนี้โอ้ขึ้นไลฟ์กันนะคะตอนเดี๋ยวพี่รันก็ลงแล้วไม่เป็นไรหรอกค่ะนะขอบคุณมาก28ท่าน19เริ่มนะคะพี่รันจ้าสวัสดีครับอุ้ยมานะครับสวัสดีครับป๋ามานะพี่รันนะจ้าสวัสดีครับขอบคุณมากนะคะป๋าที่เข้ามาให้นะคะน้องวีรศักดิ์ด้วยขอบคุณนะคะทิปตังๆสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะลูกทิปตังๆตังๆหายหรือยังหายเป็นโควิดหรือยังคะ พี่ติ๋ม99นะคะไทยสวีทนะคุณวีรศักดิ์ขอบพี่ปัชนีเอื้อนะคะไปให้กำลังใจน้องอ้ำแล้วก็กลุ่มน้องอ้ำนะน้องปูนะคะด้วยนะคะแล้วก็พี่วีรศักดิ์สวัสดีครับนะคะแล้วพี่ติ๋มนะคะแล้วพี่ยุพินนะคะเจ๊โอพี่ป๋ามานะนะคะขอบคุณมากครับป๋ามานะเข้ามานะยานค่ะเข้ามานะยานเข้ามานานหรือยังคะป๋ามานะขอบคุณมากทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะที่เขาให้กำลังใจพี่รันนะคะแต่ต้องให้เกิน10 นาทีนะคะต้องไปเกิน10 นาทีก่อนนะคะขึ้นก็ขึ้นชั่วโมง10 นาทีอย่าขึ้นนานนะคะพี่รันก็ไม่อยากขึ้นนานเพราะมันสร้างรายได้ไม่ได้ให้ปิดการสร้างรายได้ก็มาคุยให้มาเห็นกันนะคิดถึง คิดถึงเธอแทบใจจะขาด อยากให้เธอกลับมาเสียทีนะคะ คิดถึงเธอทุกวินาทีนะคะพี่ยูนะคะ เอ้ย เปิดสร้าง ให้ค่อยหน่อยเถอะ เปิดสร้างรายได้ให้ค่อยหน่อยนะคะ ค่อยสิเอาเงินไปทำบุญค่ะค่อยสิเอาเงินไปทำบุญนะคะพี่ยูนะคะแม่รันดูคล่องมากนะคะ ขอบพระคุณ <laughs> แม่เชฟขอบพระคุณมากนะคะพูดตอนนี้นะคะ ต้องสงบเสงี่ยมหน่อยนะคะ สงบเสงี่ยมหน่อยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ เดี๋ยวจะหาเสื้อสวยๆมาใส่ให้เห็นนี่นะคะ ให้คนอิจฉาเล่น ยังไม่หายค่ะ ยังไม่หายแม่ตัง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 เลยค่ะ วันนี้เพิ่งวันที่5เองได้ครึ่งทาง คิดถึงจึงมาหา ขอบพระคุณมากค่ะ คิดถึงจึงมาหานะคะ ขอบพระคุณมากเลย นะคะ คิดถึงจึงมาหาคำนี้นะคะ ทานข้าวหรือยังจ๊ะทานข้าวหรือยังนะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็ลดพุงด้วยนะคะลดพุงด้วย อย่าให้พุงยื่นนะคะ อย่าให้มีโรคประจำตัวนะคะ ทุกคนดูแลสุขภาพนะบ้านเราตอนนี้โควิดเริ่มระบาดแล้วนะพี่รันกลัวจริงๆ วันที่2พี่รันจะบินได้หรือเปล่า ถ้าบินไม่ได้จบเฮนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ถ้าเกิดปิดประเทศ ถ้าปิดประเทศญี่ปุ่นวันนี้วันละ20,000นะคะ ขึ้นทีเดียววันละ20,000วัน20,000 20,000ท่าน เมื่อก่อนแค่10,000 10,000นะคะ ตอนนี้วันละ20,000นะคะ วันละ20,000ถ้าเกิดขึ้นเยอะๆแบบนี้ สามารถปิดประเทศกลับปิดประเทศเหมือนเดิมพี่รันก็กลับไปเมืองไทยไม่ได้นะ ถ้าปิดประเทศพี่รันก็โมฆะนะคะ ตั๋วโมฆะหมดทุกอย่างโมฆะหมดเลยนะคะ ทุกอย่างโมฆะหมดนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องจำเป็นนะคะ เราก็ไม่อยากเสี่ยงนะคะ ว่ามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ อุ้ยครับน้อง ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอบคุณมากนะคะ